วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด Spyderco Enuff 2 มาลับคมกับเรานะครับผมนี่ฮะก็เป็นมีดที่หล่อเลยนะครับผมสภาพใบมีดก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมเนี่ยมีรอยใช้รอยทุบรอยลากรอยตีครบเลยครับผมเนี่ยดูใกล้ๆนะครับผมเนี่ยโอ้ก็แต่ก็ถือว่าสภาพยังสวยครับนะฮะเนี่ยดูใกล้ๆนะตำหนิก็จะเห็นร่องรอยการลับคมนะเนี่ยฮะรอยครูดรอยลากปลายหายไปหน่อยนึงนะความคมต้องอาศัยแรง G ครับผมเนี่ยกระดาษถึงจะทะลุครับผมโอ้โหเดี๋ยวลับคมให้ ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะครับผมเนี่ยก็ปัดเงาซาตินให้นะครับผมเนี่ยแล้วก็ลับคมตั้งคมให้ใหม่นะแล้วก็แก้ส่วนปลายให้มันแหลมแล้วนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ยฮะโอ้ใส่ปิ๊งเลยนะครับผมดูใกล้ๆเนี่ยตั้งคมให้แก้ปลายให้แหลมเปียบแล้ว ความคมมาจัดกันครับผมกระดาษม้วนหามุมได้กดลงไปนี่ฮะคมสวยๆเลยนะกดกระดาษมาตรฐานร้านชวบหนึ่งนะฮะหนึ่งรอบรอบที่2ชึบรอบที่3มาตั้งมุมหน่อยให้ไม่ถนัดฮึบจ่าปุ๊บสบายๆครับผมสุดยอด สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในชีวิตคือการไม่เป็นตัวเอง